กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวศิลัดคือเก่าทุกคนเด้อมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาหาทางน้องอุทุกคนเนาะอ่ะก็คือเก่าหั้นแหละอ่าหลังจากมีการเปิดใจเราก็ต้องมีการอัปเดตว่าซั่นซะเนาะอ่าโอเค ทุกคนเราก็จะไปหาน้องอุเขาเลยว่า หลังจากที่เปิดใจไปแล้วนี่เป็นอยู่จั่งใดเนาะทุกคนเรื่องหัวใจของเพิ่นเดี๋ยวเราก็เข้าไปหาทางน้องเพิ่นเลยทุกคน
สบายด
สบายด
สบายดี
ี
ี
มาพบกันพ้อกันในรอบสองเนาะน้องอุอ่
แม่น
โดย
ายังจำชื่อได้อยู่ทุกคนเลย <coughs> อ่า เป็นจั่งใดมื้อนี้ได้ไปทางใดอยู่บ่
ก็ว่าสิไปโรงเรียนเนาะ
ไปหยังโรงเรียน
ก็ไปเบิ่งเบิ่งลูกเบิ่งหลานแหน่
เข้าโรงเรียนบ่ อืมย้านว่าเข้าโรงเรียนซั้นดอกหลานเข้าโรงเรียนบ่
อืมอือ ๆ
แม่น
อ๋อคือว่าเป็นใดคือว่าไปเบิ่ง ไปส่งเพิ่นนี่บ่หรือว่าแนวใด
ก็เบิ่งหลานน้อยสองคนน่ะ
อืม
แม่ก็เข้าไปสอน
อ๋อๆๆ
อืม โดย ๆ
เอ้าเป็นจั่งใดที่ได้เปิดใจในมื้อนั้นน่ะ มีคนทักเข้ามาหาอยู่บ่
ก็มีอยู่เนาะ ก็สองสามคน
สองสามคนส่วนหลายเจ้าทักมาทางใด
ทางไทย
ทางไทยบ่อืมผู้บ่าว
แม่น
อืม
ลาวนี่มีอยู่บ่
บ่มีเนาะ
บ่มีบ่มีแต่ฝั่งไทยเนาะ
แม่น
อืมเป็นจั่งใดคุยกับเพิ่น
ก็บางคนก็บ่ บ่ค่อยแชตมาเนาะ ก็แชตมาแต่ตอนแรก ต่อไปก็บ่ได้แชตเนาะ
อืม แชตมาเยี่ยมยามถามไถ่ซื่อๆ
แม่น
แล้วก็เงียบไป
แม่น
ยังบ่มีแบบว่าสิเข้ามา อ่า คุยแบบจริงจังเนาะ
แม่น
อืม คันว่าหนุ่มเข้ามาคุยแบบจริงจัง ทางเจ้าก็สิพร้อม อ่า จริงจังกับเพิ่นอยู่บ่
ถ้าเชื่อเพิ่นจริงจังเนาะ เราก็พร้อมที่สิจริงจังตาม อันตอบเนาะ
อืม โดย คือ อ่า ใจมาก็ใจกลับเนาะ
แม่น
ว่าซั้นทุกคนเลย อืม มื้อนี้ อ่า เอาดานคือเก่า บ่ได้ไปนา
แม่น ก็คือสิแม่นวันเสาร์วันอาทิตย์พู้นล่ะ
เออ โดย โดย มามื้อนี้กินข้าวกินน้ำได้น้องหล้า
แม่น กินข้าวกินน้ำแล้ว
อืม ได้หยังเดะกินเนาะ
ก็คั่วหมูผัดหมูเนาะ
ผัดหมู
อืมโดย โดย
โดย
คือมามื้อนี้ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสงามขึ้นกว่าเก่าทุกคนเลย
โดย ยิ้มตลอดเลยเนาะ
โดย
น้องเพิ่นก็ดีใจ
อา อือ ๆ ก็คือ อ่า ทักเข้ามาลมนี่น่ะหลายบ่น้องหล้า ตอบแชตทันอยู่บ่
อืม ก็บ่มีเนาะ ว่าง่ายง่าย ก็คือแบบมีด้ำสองสามคนมั้งในเฟซ
อืม ดาบสองสามคน โอ้ คือว่าหลายช่อง อ่า มาถ่ายอยู่แม่นบ่
แม่น
ทุกมื้อนี้ก็ยัง
บางทีก็เพิ่น
อ่า ยูทูบเบอร์หลายหลายคนก็ยังมาอยู่บ่น้องหล้า
ก็บ่ได้มาแล้วเนาะ
อืม อือ ๆ ก็หาก็มื้อนี้ที่เอื้อยมาเยี่ยมยามเนาะ
แม่น
อ่ามาเยี่ยมยามถามไถ่เพิ่นทุกคนเลยแวะมา ก็เลยอ่าเห็นน้องเพิ่นเอาหลานเนาะแวะมาเยี่ยมยามมาถามนี่แหละ ว่าเพิ่นน่ะมีคนโอบคนลมแล้วหรือยังก็คือยังเนาะ
แม่น
อืมมีแต่ว่าคนคุยผ่านๆ
แต่ยังบ่ทันได้คนจริงใจเนาะ
แม่น
อืมอืมอืมคันว่าทางหนุ่มเฮานี่เพิ่นชัดเจนมาเนาะอ่าทางน้องก็พร้อมที่จะชัดอ่าชัดเจนกับเพิ่น
แม่น
อืมโดยโดยอ่ะก็เป็นกำลังใจให้เนาะเพราะว่าหลายๆคนหนุ่มเฮาก็เพิ่นอันย้านสาวลาวขี้ตั๋วเพิ่นว่า
โดย
เพราะว่าช่วงนี้เนาะสาวนก
มันมีกระแสหลายเนาะ
โดยเอ่อมื้อนี้ซุมเราก็พากันมากับอ่าสาวนกและก็บ่าวศิลัดเนาะทีมงานเราคือเก่าทุกคนเลย
โดย
คือช่วงนี้มันเกิดกระแสดราม่าที่ว่าสาวลาวนี่ตั๋วหนุ่มไทยทางน้องนี่มีความคิดเห็นอย่างไรน้องหล่ะ
ก็ ก็ว่าง่ายคือแบบ ก็สิลมกันอีหลีก็บ่ฟ้าวแบบจริงจังเนาะ เพราะว่าก็ต้องลมเบิ่งก่อนสองสามเดือนเนาะ
โดย
บ่ฟ้าวให้จริงจังเลย แบบลมกันหาสองสามมื้อแล้วแบบให้จริงจัง
โดย
ให้เอิ้นแบบเป็นแฟนเป็นนั่นเลย มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
อืม
เพราะว่ายังบ่
โดย
โดย
อืมแม่น
บางคนก็ ล้มแล้วอย่าเอาโลดเนาะ
แม่น เพราะว่ามันก็อาจจะเป็นไปบ่ได้นะ ยังบ่ทันได้
โดย
แม่นเพราะว่าเพราะว่าทางลาวก็คือกัน
รู้จิตใจกัน
ถ้าว่าได้ลมเราก็ต้องได้ลมจนฮอดสองสามเดือนเนาะ
แม่น
โดย
แต่สองมื้อสามมื้อนี่คือสิเป็นไปไม่ได้
ก็คือแบบ คือแบบก็บ่ค่อยจริงจัง แล้วก็บ่ค่อย อั่น อั่น แบบคบเป็นแฟนจริงจังปานใดดอก เพราะว่าก็หาคุยได้สองสามมื้อ
โดย โดย คือหนุ่มบางคนเนาะทักมาลมมื้อสองมื้ออ่าอยากใช้คำว่าแฟนเนาะแต่พอเราบ่ตกลงก็หาว่าเรานี่ขี้ตั๋วขี้ต้ม
แม่น แม่น
ว่าเปิดใจมาหยัง
เปิดใจเพื่อหลอกบ่
ก็คืออยากให้เข้าใจเนาะเพราะว่าทางเรานี่ก็บ่รู้จักเนาะ
แม่น
หน้าตานิสัยใจคอก็ยังบ่ทันรู้จักอ่าสิคุยลำมื้อสองมื้อใช้คำว่าแฟนมันก็ค่อนข้างเป็นไปบ่ได้เนาะน้องละ
โดย
แม่น
มีแต่ว่าอ่ะเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนก็จั่งว่ากันอีกทีเนาะ
แม่น
เพราะว่าสองเดือนนี่ก็ยังไหวเบิดแหล้วเนาะ
อืม โดย คือส่วนใหญ่นะเพิ่นสิเป็นอ่าประมาณรุ่นสี่ห้าสิบแล้วเพิ่นใจร้อนเดะ
ย้านมีได้เนาะ
คำว่า แม่น
เพิ่นย้านมีได้
คำว่าใจร้อนก็ต้องอยากให้เวลาทางอ่าผู้สาวเนาะทางน้องหรือว่าทางอ่าสาวลาวหลายๆคนให้ตัดสินใจบ่แม่นว่าอ่าคุยมื้อสองมื้อนี่โอ๊ยใช้คำว่าแฟน พอเราบ่ตกลงก็มาเครียดให้เนาะ
แม่น
อืมอืมมันก็สิอ่าค่อนข้างเป็นไปบ่ได้ทุกคนเลยก็ให้เวลาทางสาวโสดเรานำคืออ่าออกมาเปิดใจนี่น้องนี่ คือน้องอ่ะยังยืนยันคำเดิมบ่ว่าพร้อมสร้างครอบครัว เจ็บบ่น้องละ <laughs> สมมุติว่าเจอคนที่อ่าจริงใจ
ก็ คือเก่าเนาะ
อืมอืมอืม
ยังยืนยันคำเดิม
แม่น
โดยโดย
อืม บ่คิดแบบสิเปลี่ยนจักหน่อยแหน่บ่ ก็ยังยังคำเดิมเนาะอา
เน้นหนักกับคำเว้าเนาะ อืม หลายๆคนก็ตอนนี้มันก็เกิดกระแสดราม่าเนาะ
โดย
โดย
ในได้อ่าต่างๆหั้นแหละทุกคนเลย
ทางน้องได้มีแบบ อ่า FC ผู้ใดโทรมาแบบเว้าให้อยู่บ่
บ่มีเนาะ ส่วนหลายสิแบบเขาแชตมาเนาะ แต่แบบตอบแบบเอิ้นที่ฮอกที่รักซี้นะ แต่ว่าบ่มักหั้นนะหาก็แบบคุยกันได้สามมื้อซี้นะ
อืม
มาเอิ้นที่ฮอกที่รักแบบ
อืม
มันก็ไวโพดซี้หั้นนะ
โดย
ก็เลย
โดย
อืม
ตัดออก
อืมอือๆๆ
เนาะ ที่คำว่า อ่า เอิ้นที่รักนี่ หนึ่งมาก็บางคนก็แบบ อ่า จริงจัง สองมาก็เขาเอิ้นหยอก
แม่น เขาแพงเนาะ
อ่ะมันจะมีในสองกรณีแบบนี้ทุกคนเด้อ
เพิ่นแพงเพิ่นก็เลยเอิ้นที่รักแบบนี้หั้นนะ
อืม
มันบ่แม่น เพราะว่าแบบเพิ่นส่วนหลายโทรมาตลอดเนาะ แต่
อืมอือ
อั่น น้องบอกเพิ่นแล้วว่า อั่น บ่ว่างเนาะ
คาเวบ่
บ่ว่างอีหลี เดี๋ยวแบบค่อยรับทีหลังได้บ่ แต่ว่าเพิ่นก็ยังพยายามโทรมาเนาะ
ๆโดย
แต่น้องก็บอกแล้ว
โอ้
อืม
อืม อือ
คล้ายๆเหมือน อ่า หยังเกาะ จู้จี้จุกจิกเพิ่นเนาะ
แม่น
ๆโดย
ไม่เมื่อ
อืม
โดย
แล้วตั้งจุกจิก
นะเว้า เราก็เว้าแบบออกค้อมๆจักหน่อย
โดย
อ่า
แบบว่า
โดย
เว้าตรงหลายเดะมันสิตำเพิ่นแรงเนาะว่าซั้นซะ
เออ
คือทางน้องบอกว่าบ่ว่าง เพิ่นก็ยังโทรมานำๆ
แม่น
อืม อือๆคือ อ่า เพิ่นบ่เข้าใจเนาะว่าเรานี่ต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เราบ่ได้มานั่งกินนอนกินเนาะน้องหละ
เพิ่นก็คิดเสียว่า
แม่น
อั่น เราเปิดใจไปนี่เพื่อเพิ่นคนเดียวหั้นนะ เพราะเพิ่นสิโทรยามใดก็ได้
คนอ่า
เราก็ต้องบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ฝั่งไทยแม่นบ่โทรมา
แม่น
ถ้าตอบแชต
กะว่าอายุประมาณใดผู้ที่โทรมาน่ะ
เออ
ก็คือสิแม่นห้าสิบหรือสี่สิบปลายอะ
สี่สิบห้าสิบเนาะ
อืมอือๆโดย
อืม เฒ่าแล้วก็ยังบ่เข้าใจอยู่เนาะเพิ่นนี่
บ่ เพิ่นย้านไม่ได้หั้นนะ เพราะว่า
นี่แหละ ตัวอันที่โทรมานำนำแหละสิบ่ได้เลย
แบบเขารำคาญ
อ่า
โดย
เนาะ
เฮ็ดให้ เฮ็ดให้รำคาญว่าซั้นซะ
แม่น
อ่า
โดย
คนที่อยากได้เขาต้องเอาเหตุผลมาคุยกัน คนที่เขาอยากได้อีหลี
คือน้องก็บ่มักเนาะแบบนี้เนาะ
แม่นเพราะว่า
อืมบอกเลย
อืม อือ
ร้อยชนร้อยบ่มีไผมักการจู้จี้จุกจิกนะ
ๆ โดย อ่าเนาะอยากให้น้องอ่าฝากถึงคนที่สิเข้ามาใหม่ แบบว่าเออเรื่องเวลานี่นะ
ต้องเข้ามาในรูปแบบใดเนาะ เวลาการคุยว่าซั้นซะ
โดย
ก็สิแบบ ก็แบบเวลากลางคืนซี้นะก็ว่างเนาะ เวลากลางคืนนี่ว่าง คือกลางวันนี่สิบ่ค่อยว่างปานใดเนาะ
โดย
เพราะว่าเราก็คาเวหรือเอาหลานเอาไร่เอานาแหล้วเนาะ
โดย
แม่น
โดย โดยคันคือทางน้องบอกว่าบ่ว่างก็เออ วางสายก่อนเนาะ
แม่น ก็คือแบบบ่ว่างก็คือแบบบ่ว่างอีหลีเลย
อืม โดย โดย คืออ่าทางเพิ่นก็อาจสิบ่เข้าใจ หรือแนวใดมื้อนี้น้องอยู่เรือนกับไผน้องหละมื้อนี้
ก็ อั่น แม่ อ้าย เอื้อยเนาะ แล้วก็หลาน
อืม อือๆคือแม่ของน้องหล้านี่เพิ่นเป็นอาจารย์สอนบ่
บ่เนาะ แม่ก็เป็นชาวไร่ชาวนาเนาะ มีแต่เอื้อยเนาะเป็นอาจารย์
โอ้เออๆเอื้อย ที่อันน้องหล้าเอาดานนี่นะคือลูกของเอื้อย
แม่น
เออ โดย โดย เพิ่นก็ยังดีที่ว่าทางน้องนี่เอาให้เนาะ เพราะว่าปกติสาวโสดเพิ่นสิแบบว่ามีเอ่อจั่งใดล่ะบ่ค่อยเอามาเอาลูกเอาหลานซี้หั้นนะไปดิ้นไปเที่ยวไปดิ้นไปหัวนำหมู่นำคู่ แต่ทางน้องนี่ทุกมื้อนี้อยู่เรือนเอาหลาน
แม่น คือแบบบ่มักไปหลิ้นไปเที่ยวนะ
เออ โดยโดยปีใหม่เด้ซะน้องหละ
ปีใหม่ก็อยู่เรือนเนาะ
อยู่เรือน
อยู่ได้อยู่บ่เนาะติ
วันที่ 31ก็บ่ได้ไปเขาลาวนำหมู่บ่
มีแต่เข้าผ้าห่มเนาะ
<laughs> เข้าผ้าห่มมันนะ <laughs> โดยทุกคนเลย31น่ะคนอื่นไปเขาดาวทางน้องเพิ่นเข้าผ้าห่มเพิ่นว่า <laughs> คือคิดว่าปีใหม่แล้วอันหมู่ชวนไปดิ้นไปเที่ยวแบบนี้หั้นนะบ่มี
บ่มีเนาะ หมู่ก็คือเข้าผ้าห่มคือกันหมู่ก็
โดยบ่คิดอยากไปแหน่บ่น้องหละ
อื้อ เนาะ หนาวบ่ไป บ่อยากไป
อืมอือๆๆก็คือยังบ่เคยไปดิ้นไปเที่ยวกลางค่ำกลางคืน
แม่น
อื
ก็คือสิแบบไปบาง
ม
บางแบบ ไปแบบยามแบบไปเลาะไปเที่ยวพาหลานไปซี้ก็ไป
โดยอะอย่างเช่นยกตัวอย่างงามอ่างานบุญงานศิลป์ในบ้านเราเนาะอ่าก็สิพาหลานเนี่ยไปย่างดิ้นไปย่างเลาะ
แม่น
แต่ว่าออกไปนอกบ้านแบบว่าไปดิ้นกลางคืนนี่ยังบ่เคย
แม่น ยังบ่เคย
อืมอือๆๆโดยก็คืออ่าในความคิดของน้องหล้าเนี่ยเคยอยากไปอยู่บ่น้องหล้าแบบคิดอยากไปอยู่บ่ไปผับไปบาร์แบบนี้
บ่ บ่อยากไป
เออเออๆๆเป็นแนวใดรู้อ่าบ่มักหรือว่าไปแล้วย้านแบบเราบ่ปลอดภัย
คือบ่มักแล้วก็บ่อยากไปนะ ก็คือ
ก็คือตัดสินใจออกมาเลยบ่มักเลยเนาะ
อืมอือ
แม่น
ๆโดยโดยอ่าค่อนข้างหายากเนาะ
อืม
แม่นบางคนก็อย่าไปเนาะ
โดยโดย
คือหมู่แบบว่าโซนไปเปิดหูเปิดตาหรือไปเฮ็ดงานทางพุ่นนั่นแหละ
โดย โอ้มื้อนี้บ่าวสินัดไปไสคือบ่ได้ยินเสียงมื้อนี้
มื้อนี้จั่งใดแหบคอจั่งใดเว้าหลายบ่ได้
เออ เออ
แหบคอจักหน่อยมื้อนี้ทุกคนเลย
ๆโดยโดย
เสียงหายน้ำลายแห้งเด้อ
อากาศมันเปลี่ยนแปลงหลายจั่งใดร้อนจั่งใดหนาวว่าซั้นซะ
แม่นบ่
อือฮึ
โดย เออก็คือน้องเอาอายุเท่าใดก็น้องละหนุ่มๆนี่
อืม ซาวห้าห้าสิบปลายเนาะ
25 50ปลาย
แม่น
เออโดยโดยคันว่ากลัวหันเด้สิคุยแบบในฐานะอ้ายรักหรือว่าคนรู้จัก
ก็อ้ายรักก็ได้เนาะ
อืมอืมๆเราก็สิถามเพื่อความชัดเจนเลยเนาะเพราะว่ามี
แม่น
FC เพิ่นได้หลายคนเพิ่นว่าให้แบบถามแบบว่าชัดเจนเลยคันว่าอายุ50ปลายขึ้นไปแล้วสิคุยในฐานะใด อยากลมในอ่าฐานะอ้ายรักเนาะหรือว่ารักแพงกันไว้คันคนที่น้องสิเลือกมาเป็นแฟนเป็นคู่รักก็คือ50ลงมาเนาะ
โดย แม่น เพราะว่าอาจจะต้องแบบ
อืม
ช่วยเหลือครอบครัวหลายหั้นนะ
โดยโดยเราก่อนเราสิเอามาเราก็ต้องเบิ่งก่อนเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่นำบ้านเราได้บ่เนาะ
แม่น เพราะว่าเวียกงานอยู่บ้านหลายเนาะ
โดย โดยอ่าอย่างเช่นเอามาไถไร่ไถนาบ่ได้มันก็ยากยากเนาะน้องละ
แม่น เพราะว่าพ่อก็เฒ่าแล้ว
อยากได้คนมาไถนาบ่
โดย ถ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่ละปีแหล้วเนาะ
จักหน่อยเพิ่นว่า จักหน่อยเพิ่นว่าย้านทางน้องผาเอ็นหน้าเพิ่นสิมีครบซิบ่เนาะ
อ่าเราก็
เฮ็ดนาก็บ่แม่นว่าสิเลวร้ายปานนั้นเนาะเฮ็ดนาเราก็ได้ข้าวกินได้เฮ็ดนาก็ได้
เนาะ เฮ็ดนาก็แป๊บเดียวก็แล้วดอกเนาะคันถ้าว่า
โดย
อืม
เราตั้งใจเฮ็ดหั้นนะ
บ่แม่นมาเฮ็ดเบิดปีเฮ็ดดำทิศนี่
คันว่าเราตั้งเฮ็ดแบบทันน้ำทันพ้นก็มันอยู่ในทิศปลายหรือช่องทิศเนาะคัน
อา
แม่น
ถ้าเราไม่ได้คนหลายก็ประมาณเกือบ
โดย
เกือบเดือน
<laughs> แม่นประมาณนั้น
ก็ยังยืนยันคำเดิม เอา50ลงมาเนาะ
แม่น
อืมโดยๆชัดเจนเด้อเด้อทุกคนเด้อเผื่ออ่าบางคนกันว่า60แล้วก็ขอลมในอ่าฐานะอ้ายรักเนาะหรือว่าคนรู้จัก
อ้ายรักหรือว่า หรือว่าถึงขั้นว่าพ่อรักกันยังได้เนาะคันหกสิบ
โดยโดย
โดย
อืม
อืมก็คืออยากได้50ลงมาเด้อทุกคนเด้อ
ว่าแต่ปีใหม่ได้ของขวัญหยังอยู่บ่
ก็บ่ได้เนาะ
<laughs> บ่ได้บ่
คือกันกับเอื้อยเอื้อยก็บ่ได้เด้น้องหละ
เอ้าบัดเนาะมี
ทางสนุกแฮงไม่ได้จักดีเลย
บ่เออเจ้าก็บ่ได้บ่สนุก
แม่น แม่นไม่ได้
อืม
อืมโดยโดย
แสดงมีแต่ข้อยได้ผู้เดียวซั้นเนาะ
โดยนอนกลางคืนก็เงียบ
บ่
เจ้าว่าข้อยได้หยัง
ปิด
ได้หยัง
คำอวยพร
เออเออๆข้อยก็ได้คือกันนั่นนะ
อืม
คำอวยพรสบายดีปีใหม่ว่าซั้นซะ
ได้ข้อยก็หลาย
โดย
นั่นแหละคือของขวัญสำหรับยูทูบเบอร์ทุกคนเนาะ
ก็เอาแล้วส่ำนั้นก็เนาะใครกว่าไม่ได้
อืมโดยฮะ
โดย
เอ้าสุดท้ายนี้อยากให้น้องหล้าเพิ่นฝากถึงอีกนิดหนึ่งที่หนุ่มจะเข้ามาโอ้ลมหั้นนะ
โดย อือฮึโดย เผื่อว่า FC คนใหม่เข้ามา
โดย
และเพิ่นน่ะบ่รับรู้เดะก็อยากให้น้องหล้านี่ฝากถึงคนที่สิเข้ามาโอ้มาลมนำน้องหล้าว่าต้องมีอ่านิสัยแบบใดบุคลิก
ก็คือแบบเข้าใจเราเนาะว่าเราว่าเราคาเวียกก็คือต้องคาเวียกอีหลีเนาะ คันสิว่า คันสิลมก็ต้อง อั่น เข้าใจหว่างนี้เนาะ เพราะว่าส่วนหลายก็คือสิแบบบ่ว่างปานใดบางมื้อ
โดย โดย
บ่อยากให้มาจู้จี้จุกจิกเนาะ
แม่น
โดย หรือว่าจู่โจมเราเนาะแบบ
อืม
แม่น
ว่าเออเราบ่ว่างแบบนี้หั้นนะเนาะก็โอเคเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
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 อ่าทางเอื้อยก็ได้มารบกวนเวลาของน้องนี่โดนพอสมควรอยากให้น้องนี่ไปพักผ่อนหรือว่าไปเอาหลานต่อเนาะน้องหล้า
โดยพอมากระโดดแล้ว
อ
โดยไว้
เนาะ
า
พ้อกันในคลิปหน้าเนาะเผื่อมีอ่าเผื่อเอื้อยผ่านมาและสิแวะมาดินนำใหม่
โด ย
โดย
โดย
โดยสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายด
สำบายด
สบายดี
ี
ี